ครับผมวันนี้นะครับผมเราเอา่าเดี๋ยวครับเรากำลังจะไปมิสติง้งที่อ่างเก็บน้ำาวกเหล็กนะครับผมกับกลุ่ม3ามสองหนึเลสกแต่ตอนนี้หาไมา่อยาไมอยู่ส่วนไหนของหวัวหนะัวเนี่ยอ่าอยู่นี่ชิบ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 โอเค กชู ue, อ่างเก็บน้ำครับผมโอ้วันนี้กี่โมงเนะี่ยโอ้เจ้หกโมงแล้วถือว่าอากาศโคตรเย็นเลยนะ่อากาศเย็นสบายมากครับวันนี้โอ้เอ้เราก็ลืมใส่แขนยาวมา Okay. ไปเรื่อยๆอู้ดันหนาวมากวันนี้ชัวร์่าเป็นวันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นเฮ้ย hey! ไอ้แซดขี่มาเบิ้นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยคนตีนนะเนี่ยก็ <c oughs> <c oughs> อะไรของมันก็ <c oughs> เราก็วันนี้ไอ้กลุ่มทั้งกลุ่มสามสงหนึออ่งโกวันนี้เหมือนเขาจะไปเขาดาวันที่นู่นนะแต่ทนี้เราก็ ผม่าก่าจะกเขาดาวที่บ้านผมแหละแต่นี้ก็แวะไปหาเขาบ้างหน่อยแวะไปแบบเท,ะทะ่ๆแวะไปแบบไปเยี่ยมชมไปจอดรถไปนั่งเล่นนั่งหน่อยชมบรรยากาศหรือถ้าเมาก็อยู่นู่นเลยนั <c oughs> ่นอีกเรื่องหนึ่ง All I know is you're fine when you do what you do, and babe I wanna make you mine. When I see those hips move, I'm thinking, damn girl, yeah, just let me be your man. Blood's running through my veins like it's cocaine. We always move fast, never in the slow lane. Enough foreplay, baby, this my domain. Don't wait, take a wheel and we can go play. Oh, you a bad girl, know what you like? Yeah, said you like your eggs with a little sunny side. Yeah, said you make them beg for seconds every time. Yeah, I'm here to feel your legs, I tingle in the yeah. I know it's your fine when you do what you do, and babe, I wanna make you mine. แฟวงแหวงข้างหน้าโค้งนะมือนี่ดูอ่ะดูผ้าโค้งของแบบพี่เจดูโคตรเท่เ์โอ้โหเท่จริงแท้ๆผ้าโค้งของเรา ถ้าคนเทพัดใจกูก็ใจกูก็ใจกูขี่รถไปใหม่กูโค้งห้านะ โค้งโค้งย้อนสอนไปดิโค้งโค้งกับสวนเลนโคตรเท่ โอจีอาร์แดงได้ไงครับเนี่ยผมเนี่ยโอจีอาร์แดงได้ไงครับเนี่ยอาอข้างหน้าโค้งหักตอก้วมึงออา๋ออ๋ออ๋อฉลองสุดฉลอสุดกำลังเฮ้ยหมอะด้วยป่ะกนต ผมโคตรยอมท่าโค้งที่เขาเลยครับอ๋อไม่ไแพงเขหรอตีโชว์ท่าคงนี้เท่งยี่ครับอือเยเท่งโอ้หโอหโคงเท่งเกินนั่นม่ะ ต้องเปไิดไฟสูงทำไมเยี่ย <c oughs> ไฟไม่สูงห <c> ร <oughs> อกไฟก็เท่าไหร่เอาล่ัต่ออีกที่เี้เอาดูกันว่ามันจะโค้งยังไงดูฟิก <c oughs>

อ่าลงลงเดี๋ยวจัดแฮ้บังผมมาชิใหม่อวอมร่างกายไม่ยั้งร่างกายไม่ยับริหารบริหารครับวอร์มร่างกายไม่ยั้งทำเดี๋ยวมึงจะรู้เขามาอ้วกแตกเป็นยังไงโอ้ดับบิ้ลมันเบือแล้วหนึ่งอยากได้สติ๊กเกอร์ครับสอ๋อกอร์ครับบอมมาดีอยากได้สติ๊กเกอร์ครับ อยากได้สติกเกอร์ครับออยากได้สติกเกอร์ครับ6อยากได้สติกเกอร์ครับเอ็ดมือติดสิมือติดก่ออยากได้สติกเกอร์ครับเอ็ดอุ้ยอยากได้สติกเกอร์ครับเก้าอยากได้สติกเกอร์สติกเกอร์ครับหนึ่งผมอยากได้สติกเกอร์ครับผมอยากได้สติกเกอร์ครับเดียรไม่ต้องกินไมหัว เด oh, ี๋ยวรอพี่เนโอ้โหหมวกกี่กมแล้ววะเนี่ยนะกี่รอบแล้วเนี่ยสองผมอยากได้ติ๊กเกอร์ครับอยากได้ติ๊กเกอร์ครับผมอยากได้ติ๊กเกอร์ครับเอาไม่ได้นหรอพิ่งสองรอบผมน้พ่งได้สองรอบ อยากได้ติ๊กเกอร์ครับยยอยากได้ติ๊กเกอร์ครับอ,อยากได้ติ๊กเกอร์ครับต้องได้ติ๊กเกอร์ครับอย,อย่อย่าลมนะย,ยังยัง <c oughs> ยังไม่ยังไม่ครบอรอยังเย้แม็กคนเดียวนาทีหนึ่งเลยเนี่ย